ไปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ตุ๊กพูดถึง
วิรุ่นเดียวกันหมดเลยค่ะ
พี่ถึงซีรีส์เรื่องนี้ก่อนครับว่าเป็นยังไงครับ
อ๋อ
character เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ซีรีส์เรื่องนี้ก็เล่นเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ กับพี่อ่ำอมรินทร์ของพระเอกนางเอกใช่ไหมคะ แต่พอดีว่าก็มีหลานด้วย จะมีอะไรยังไงทำไมถึงมีเดี๋ยวต้องติดตาม ก็เลยได้ขยับได้อีกหนึ่งตำแหน่งก็คือเป็นคุณปู่คุณย่าด้วย ก็พูดได้เลยว่าเปิดซิงเป็นคุณย่าเรื่องแรกในชีวิตค่ะ
แล้วเบื้องหลังการถ่ายทำซีรีส์เป็นยังไงบ้างฮะ
สนุกสนุกแบบ ไม่ใช่ว่าพูดแค่แบบว่าอวยว่าสนุกว่าสนุกจริงๆพี่อ่ำยังบอกเลยว่าโอ้มากองนี้แบบสบายใจเหมือนมาพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทำงานไปด้วยความสบายใจแล้วงานก็ราบรื่นนะ ก็ไม่ได้แบบช้าหรือว่าอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ นักแสดงที่ถือว่าเป็นรุ่นน้องเราทั้งหมดแหละในเรื่องก็เราน่าจะอายุงานเยอะสุดแล้วก็ ตั้งใจทำงานมาก มันก็จะเร็วแล้วทุกคนก็ทำการบ้านมา เด็กน้อยนี่คือพระเอกอะชมอยู่แล้วว่าตั้งใจ เพราะว่าเด็กรุ่นเนี้ยวัยรุ่นอะมันก็จะมีทั้งแบบอุ้ยมันจะมีทั้งที่แบบเหมือน เข้ามาแล้วก็สนุกเนาะกับแบบว่าผู้ตั้งใจทำงานสุดๆนี่น้องๆก็คือตั้งใจทำงานมากๆแต่จิ๋วอะ จิ๋วคือเก่งมากพี่คือเก่งแบบรับบทเป๊ะเป๊ะแบบ เด็กป.1มันยังไม่รู้ความอะโอ้นางเก่งแล้วนางก็ เข้าใจ meaning ที่นางกำลังเล่นอะนางเข้าใจอะเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถามน้องเล่นๆว่าเรียนการแสดงมากับใครคะนางก็ตอบอ๋อนางเรียนมาจริงๆน่ารัก
แล้วเป็นไงฮะ
น้องเลอา
อ๋อ
กับน้องอาราทอน
ครับแล้วทำงานกับผู้กำกับพี่น็อปเป็นไงบ้างฮะ
พี่น็อปชิลค่ะพี่น็อปเท่พี่น็อปจะ ชอบให้เราเล่นออกมาก่อนแต่ที่นี่ทีมเขาจะแน่นหนามากมีพี่น็อปผู้กำกับมีครูต้าใช่ไหมคะครูต้าก็คือดูประพันธ์บทด้วยแล้วก็ acting coach ด้วยคือทุกคนจะแบบ ปึ๊บเพราะฉะนั้นพี่น็อปสะท้อนอะไรมาครูต้าก็จะเข้าชาร์จเลยแล้วก็จะแก้ไข นักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบดีจังคือเหมือนเรารู้อยู่ตลอดว่าทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พี่น็อปจะไม่พูดเยอะอะค่ะพี่น็อปก็จะให้เราได้ลองเล่นออกมา แต่พอพี่น็อปออกมาก็คือแบบ กล้ามแน่นเลยค่ะ <laughs> ออกมาหน้าเซ็ต
ใน part ของพี่ตุ๊กนี่คือมีแบบมีความเป็นดราม่าหรืออะไรยังไงบ้าง
มีนิดหน่อยคือเรื่องอ่ะมันก็ยังเบิกบานแล้วก็สดใสอยู่แต่ว่าในเนื้อเรื่องมันก็มีความเป็นแบบ Family มีความแบบ เห็นความ พยายามที่จะเข้าใจลูกแล้วก็ support ลูกแล้วก็ along together อะค่ะก็คือไปด้วยกัน ไปด้วยกันแบบเข้าใจแล้วก็ เห็นเลยว่าความสุขในครอบครัวมันไม่ได้เกิดมันไม่ได้อยู่ที่ใครคนนึงแต่ทุกคนอะ หยอดความสุขกันมาคนละนิดคนละนิดคนละนิดครอบครัวมันก็เลยเหมือนมวลรวมมัน energy ดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตัวพ่อกับแม่เขาอยู่ในเหมือนลูกก็ยังไม่ได้เติบโตเต็มที่เนาะมันก็เลยจะเหมือนอยู่ข้างๆลูกไปตลอดอะไรเงี้ยเข้าใจบ้าง support บ้างหรือแค่ดูเฉยๆบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ใกล้ปิดกล้องแล้วใกล้ซีนใกล้หมดแล้ว
ใช่แล้วถ่ายเร็วมาก
เออ
ถ่ายรวดเร็วมากค่ะ10 ตอน
เออฝากซีรีส์เรื่องนี้นะครับ
อุ๊ยต้องดูเลยนะคะเพราะว่า พระเอกนายเอกก็คือใหม่กริบแต่เคมีนี่คือแบบ คู่กันมาตั้งแต่ชาติที่แล้วหรือเปล่าโอ้ยแบบว่า ดูเองถ่ายเองยังจิกหมอนเลยค่ะคือต้องดูเลยแล้วก็แบบแอบหน้าคล้ายกันด้วยเรามาหาคำตอบซิว่าเขาเป็นเนื้อคู่กันหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เล่นกันแบบอะไรอ่ะรับส่งจนแบบ หม่ามีเองยังเขินเลยค่ะ
ก็เดี๋ยวจะได้
แล้วก็สนุกใช่แล้วตัวเล็กก็น่ารักน่ารักแบบน่ารักจริงๆนี่พี่อ่ำนี่เล่นไปก็หลงไปนะถ้าถ่ายหลายเดือนกว่านี้นี่สงสัยจะรับไปเป็นลูกเลย เล่นก็ไปแล้วก็ฟัดน้องแบบฝ่าย costume เสื้อผ้านี่คือใส่เสื้อผ้าให้ก็แวะหอมทีนึงคือทุกคนแบบน้องช้ำไปหมดแล้วอะไรเงี้ยน่ารักแล้วเก่งมากค่ะต้องติดตามนะคะพฤศจิกายนนี้ได้ดูแน่ๆค่ะ
พูดถึงชีวิตของพี่ตุ๊กมั่งเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็เรื่อยๆค่ะเหมือนปู่กับย่าในเรื่อง <laughs> ก็เรื่อยๆแหละก็คือมันเรื่อยๆเพราะว่าเราก็เติบโตขึ้นเข้าใจอะไรง่ายขึ้น แต่ว่าก็ยังเหมือนดูแลลูกลูกเราก็จะเล็กเล็กกว่าพระเอกในเรื่องเนาะก็ดูแลกันไป support กันไปเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นมีงานกึ่งพรีเซนเตอร์นม
โอ้พรีเซนเตอร์กับลูกชายใช่ไหมคะ
เป็นไงบ้างทำงานร่วมกัน
ตลกมากคือรู้เลยอะว่าความถนัดคนเรามันไม่ได้เหมือนกัน คือเราก็ไม่ได้คิดว่าลูกสาวเราถนัดแต่พอเห็นลูกชายแล้วเราเลยรู้ว่าลูกสาวเราถนัดหน่อย <laughs> ลูกชายก็คือ พูดแบบทื่อๆอะ
แต่เห็นก็มีความพยายามใช่ไหมเนาะ
เลยแบบ เห็นใช่ไหมสงสารนางตลกดีแล้วนางก็แบบอยากได้ตังไง
เออ
เราก็พยายามทำเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยพอถ่ายเสร็จนางก็พูดถึงส่วนแบ่งของนางเลย ก็เลยแล้วก็เข้าใจมาตลอดว่าลูกเราเป็นเด็กจิตใจดีรักแม่เห็นว่าแม่เป็น single mom นางพูดถึงสัดส่วน รายได้ของนางก็เลยแบบ รายการ
แต่มีลูกค้าต่อสัญญาอีกใช่ไหมเห็นบอก
ได้ข่าวมาเหมือนกันค่ะเพราะว่าเราทำงานกันเต็มที่แล้วก็เหมือนเรา มันเป็นอะไรที่เป็นสินค้าที่เห็นผลในการใช้ คือเขาเห็นพัฒนาการของลูกเราลูกค้าหมายถึงว่าผู้บริโภคอะค่ะก็เห็นว่าน้องมีพัฒนาการสูงขึ้นจริงๆอะไรเงี้ย
แสดงว่ากระแสตอบรับดีและ engage ดีใช่ไหม
ใช่กระแสตอบรับดีเพราะว่าเราเป็นผู้ใช้จริงเราแบบ จริงใจในการแบบเป็นพรีเซนเตอร์ก็คือมันเป็นพรีเซนเตอร์แบบที่ต้องใช้เองอะแล้วก็เห็นผลเองด้วยร่างกายเราเองอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วส่วนแบ่ง
ก็ค่อนข้างที่จะได้รับการตอบรับ
แล้วส่วนแบ่ งนี่คือเก็บให้ลูกแยกบัญชีไว้อะไรอย่างงี้บ้างไหมนะ
ไม่นางขอไปแล้วนางขอไปเลย
เอาไปเลย เอาไปเลย
นางขอนางถามถึงนางถามไม่ได้ถามให้เก็บเพราะถ้าเก็บอะ เก็บให้อยู่แล้วแต่ว่านางไม่ได้ถามแล้วให้เก็บนางถามนางต้องการแบ่งแยกดินแดน
เอาไปทำอะไร
นางต้องไปดูนกไง นางไปดูนกเห็นนางเข้าป่าเข้าเขานึกว่าติดดินใช่ไหมมันต้องมีค่าใช้จ่าย นางต้องเดินทางไป นางจะขึ้นอะไรนะเขาเรียกขึ้นเขาลงห้วย ออกทะเลมันต้องมีค่าใช้จ่าย นางไปดูนกไงคะ
ก็เลยบอกคุณแม่ว่าอันนี้จะเอาไปอย่างนี้นะเพื่อจะได้ไม่ต้องขอตังค์คุณแม่แล้วนะอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะเหลือก็ขอไม่ค่ะเหลือก็ไม่ขอ ตลกอ่ะมาขอ
ลูกสาว
ค่ะ
ยังไงแต่ว่า กลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
กลับมาอย่างนะ
อ๋อไปมาด้วยกันกลับมาแล้วค่ะไปแป๊บเดียวเพราะว่าไปแค่แบบ เสาร์อาทิตย์ไงไปโรงเรียนแบบไม่ได้อยากโดดเยอะก็ไปศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็โดดแล้วที่โรงเรียนก็ค่อนข้างแบบงานเยอะ นางก็ต้องกลับมาตามงานให้ทันมาส่งมาสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลับมาแล้วค่ะ นี่ต้องถามเลยว่าถามเรื่องไหนลูกเรื่องเยอะเหลือเกิน
กิจกรรมเป็นเด็กกิจกรรม
โอ้ยพอยิ่งโตเนอะจริงๆแล้วบ้านเราเนี่ยเริ่มกิจกรรมจริงๆเนี่ยอายุ12เองนะ แต่แบบทุกคนก็แบบด้วยความที่เด็กมันเหมือนโตนิดนึงอ่ะมันก็เลยจะค่อนข้างแบบ ไม่ใช่เป็นแบบเราจูงไปทำกิจกรรมไงเขา พอเขา request เรา support เขาทำเขาไปต่อไปต่อไปต่อแล้วก็ชอบแล้วก็มีไปต่อว่าถ้าทำอันนั้นและอันนี้คือเป็นแบบเด็กโตแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นก็จะทำเหมือนเป็นงานเป็นการเพียงแต่ว่ายังต้องแบบเป็นมีพ่อแม่ support อะไรอย่างเงี้ยค่ะ support ทั้งดูแลและค่าใช้จ่าย <laughs> ประมาณนี้เขาก็ได้ไปก็นั่นแหละก็ คล้ายๆคนขับรถ คล้ายๆก็พาไป ดูแล ถ้าไม่ว่างก็ไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ลูกมันสองคนนะคะก็จะ ไปเองคนนึงดูแลคนนึงสลับกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเรียกว่าปล่อยให้อิสระสามารถแบบห่างกันได้ใช่ไหมหรือว่าต้องโทรคุยกันตลอด
โอ้อิสระค่ะก็คือคำว่าอิสระมันก็กว้างเนอะอิสระก็คือให้เขาเดินทางเองไปเองได้แล้วก็ดูแลด้วยเพราะว่าบางทีการจราจรในกรุงเทพก็รถติดถ้าเราไปมันก็จะรวดเร็วกว่าแต่ว่าด้วยความที่ว่ามีสองคน ก็จะมีคนได้แม่หนึ่งคน ก็จะสลับกัน ค่ะ แต่สมัยนี้ก็ คือที่เป็นอิสระด้วยเพราะว่าเขาก็จะได้เรียนรู้ด้วยเนาะเหมือนเรารู้สึกว่าเราโตมาเราคือรถเมล์เก่งทำอะไรได้ไปไหนมาไหนเองได้ก็ให้เขาทำเป็นซึ่งโอเคอันนี้เขาก็ทำได้เรียบร้อยแล้วแหละแต่ว่า โลกมันก็อยู่ยากกว่ายุคเราแต่มันก็มีเทคโนโลยีในการช่วยอะค่ะมันก็มี GPS เนาะติดตัว อุ๊ยเขาบอกว่าห้ามพูด
โอ้โห
เดี๋ยว
เดี๋ยวก็รู้
เหมือนที่เขาบอกว่าเผื่อมีแบบหนอนบ่อนไส้ใช่ไหมคะเหมือนเรื่อง ดินแดน <laughs> เดี๋ยวโจรผู้ร้ายรู้อะไรอย่างเงี้ยไม่ละค่ะมันก็เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยอย่างน้อยเราก็ปลอดภัยสบายใจรู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนทำอะไรอยู่มันก็จะ track กันได้เร็วขึ้น
คือเรียกว่าแบบเขามีอะไรเขาเล่าให้แม่ฟังตลอด ถ้าเขาเจออะไร
ถ้าสไตล์ที่บ้านอ่ะก็เล่าค่ะเล่า อาจจะไม่เล่าแล้วเราไม่รู้ก็ได้ <laughs> คือเล่าก็เห็นว่าเล่าอยู่นะเพราะบางเรื่องเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียด privacy เขาก็เล่าก็คิดว่าเล่าแหละ มันก็บอกยากแหละก็ไม่รู้ว่าเขาจะเล่าไปถึงวันไหนก็ถ้าเรายังฟังอยู่เขาก็น่าจะยังเล่าไปเรื่อยๆค่ะ
ตอนนี้เรียกว่าความสนใจของน้องเขาชัดเจนขึ้นยังไงว่าเขาอยากมีแนวทางจะทำอะไรยังไงตอนนี้เข้าวงการบันเทิงหรืออะไรยังไงบ้าง
ชัดเจนแหละก็ชัดเจนมาตั้งแต่แรกแต่ว่า เราก็ยังไงเดียคนเรามันก็ต้องมีเป้าหมายอะเนาะมันก็ต้องไม่สปอยแต่ตุ๊กก็รู้สึกว่า คนเรามันชัดเจนในทุกการกระทำในปัจจุบันแต่คนเรามันก็เปลี่ยนความสนใจได้ตลอด ร้านบางร้านเรากินทุกเช้าเนาะ อยู่ดีๆวันนึงเราก็ไม่ได้กินมา2 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าให้พื้นที่เขาได้เรียนรู้อะอย่าให้การชัดเจนของเขามันกลายเป็นว่า วันหนึ่งที่เขารู้สึกว่ามันเกิดปัญหาแล้วเขาไม่กล้าเปลี่ยนแปลง ตุ๊กว่ามันก็ยังอยู่ในเส้นทางการเรียนรู้สำหรับเด็กอายุ10บวกๆใช่ไหมคะ แต่ถามว่าเขารู้ไหมว่าเขาชอบอะไรเรียนอะไร จะต่ออุดมศึกษาในเส้นทางไหนเขาก็ตอบเราได้หมดแหละเขาก็บอกเราอะไม่ใช่ตอบด้วยเขาขอ request มาแล้วแหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปถึงฝันไหมจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยก็ลองให้เขาเดินทางดู
มีอะไรจะฝากผลงานให้ฝากธุรกิจหรือฝากอะไรไหมครับ
ได้ค่ะก็ฝากทุกอย่างเดี๋ยวนี้คนเราก็จะทำหลายอย่างเนอะไม่ใช่แค่ตุ๊กคนเดียวใช่ไหมคะก็ฝากทั้งผลงานการแสดงนะคะฝากซีรีส์ Reloved นะคะเริ่มใหม่หัวใจเดิมแล้วจะรู้ว่าคนเราสามารถเริ่มใหม่ได้ทุกวันจริงๆนะแล้วเราถ้าเราให้โอกาสคนตัวเองเราให้โอกาสตัวเองแล้วเราก็ให้โอกาสคนในครอบครัวเราสามารถเริ่มใหม่ได้ทุกวันตราบใดที่เราแบบไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วเราก็รู้หัวใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีธุรกิจนู่นนี่นะคะมี มันหนึบ April Farm นะคะ Kins Nature ขนมเด็กที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็มีช่อง YouTube ของตัวเองด้วยค่ะ Health Me Happy เรามาพูดเรื่องสุขภาพที่บอกเลยว่าถ้าทำได้เราทำได้ทุกวันตุ๊กจะเป็นคนดูแบบไม่ได้เสียเวลากับการไปต้องไปทำอะไรสุขภาพแต่เราแบบใช้ชีวิตแต่ละวันกิน3มื้อตื่นนอนมากินน้ำวันละ3ลิตรคือเราทำให้มันอยู่ในชีวิตประจำวันแล้วพอเราเข้าใจเราจะรู้ว่าอันนี้อ่ะกินคำเดียวอันนี้กินแต่เราก็จะดูแบบไม่ลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Health Me Happy ติดตามได้นะคะกด Subscribe ด้วยนะคะ
อ่า